สำหรับคลิปนี้เป็นขั้นตอนการจัดช่อดอกกุหลาบ ป้านุชจะมาจัดช่อให้ดูแล้วแต่ใครนะคะอยากให้เป็นช่อแบบไหนเราก็เรียงดอกกุหลาบตามใจชอบเลย ช่อเล็กช่อใหญ่ตามใจชอบ ป้านุชก็จะใช้ดอกบานประมาณ 6-7 ดอก แล้วก็ดอกตูม 2 ดอกประมาณนี้นะคะ ให้เป็นช่อพอเหมาะพอควร แล้วป้านุชก็ชอบเอาไปไว้ในห้อง เวลาที่เขาเหี่ยวแล้วเขาจะมีกลิ่นหอมใบเตยมากๆเลยค่ะ ไว้ในห้องไว้ในรถส่วนใหญ่จะไว้ในรถเป็นประจำนะคะ ใช้เป็นน้ำหอมปรับอากาศอย่างดีเลย เมื่อจัดช่อเสร็จแล้ว ก็ใช้ยางรัด ยางวงหรือหนังยางรัดแกงนั่นเองนะคะ รัดให้เขาเป็นช่อแบบนี้ พัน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  แล้วก็ติดล็อกด้านล่าง เสร็จแล้วก็ตัดให้สวยงามนะคะ เรียบร้อย ช่อดอกกุหลาบใบเตยหอมๆของป้านุช